มีสติ
อ่าล่าสุด
มีสติก่อนสตาร์ท
ครอบครัวแมวกับการซื้อบ้านหลังใหม่
โอ้ใช่
ฮะ คือเรายังไง
ซื้อบ้านให้แมว
อ้าวทำไมอ่ะ
โอ้ใช่
โอ้
ทำทำไมเกิดจะมีความคิดต้องซื้อบ้านเพื่อแมว
คือเอาจริงๆถ้าไม่ถ้าไม่เกรงใจคนดูก็อยากจะถ่ายรูปบ้านปัจจุบันให้ทุกคนได้เห็นเหมือนกันค่ะ
อ่า
ว่าสภาพมันมันมันกระขระแค่ไหนนึกออกไหม
มัน มันแคบเหรอ
มันคือแมวห้าตัวคือตัวเองอ่ะมีโปรเจกต์จะซื้อบ้านมาสักพักหนึ่งแล้วล่ะค่ะ
เออ เออ
อ่า
แต่ว่าเราก็รู้สึกว่าคอนโดที่เราอยู่ตอนนี้มันก็ค่อนข้างที่จะสะดวกสบายเราชินไปหมดแล้วอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยค่อนข้างที่อยากย้ายเสร็จปุ๊บก็มารู้สึกว่าไม่พออีกทีนึงตอนที่แมวห้าตัวได้ถือกำเนิดขึ้น
ห้าตัวใช่
เออ
ค่ะแล้วก็เสื้อผ้าที่เป็นเสื้อผ้าดีๆของเราเริ่มมีการ
รอยขีดข่วน
ข่วนกันเกิดขึ้นเเริ่มหาแมวไม่เจอเนื่อง
เราเก็บไม่ดีหรือเปล่า
ไปซ่อนไปซ่อนไปซ่อน
ดิฉันก็ห้อยไว้ตามปกตินะคะใช่ดิฉันก็ห้อยไว้ตามปกติแต่ว่าคือคุณแมวก็น่าจะเห็นว่าอุ้ยชุดนี้สวยจังเลยขอข่วนซะหน่อยดีกว่า
อ๋อ สวยจังเออ เออ
อะไรอย่างนี้รวมถึงการหาแมวไม่เจอเนื่องจากว่าไปซ่อนตัวอยู่ตามห้องน้ำต่างๆท่อต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเออก็เลยแบบว่าเฮ้ยหรือว่ามันถึงเวลาที่เราควรจะขยับขยายจริงๆเลยไปหาบ้านก็คือตั้งใจซื้อให้เขานั่นแหละค่ะจะได้เขามีเขาจะได้มีห้องเป็นของตัวเอง
เออ พูดกี่บะกี่กี่ล้านบ้านอ่ะ
เออ
เบาๆไม่ถึงสิบ
โอ้
ไม่ถึงสิบล้าน
ไม่ถึงสิบ
สิบล้าน
ไม่ถึงสิบล้านไม่ถึงสิบล้าน
เออ
เออ
โอ้บ้านกรุงเทพเอาอะไรมาล้านเดียวล่ะ
เออ
โอ้โห
เอกมาก
ถูกไหมล่ะ
อ่ะแล้วแต่
อย่าใส่อารมณ์
เอ
กี่กี่ตารางกี่ตารางเพิ่มเพิ่มขึ้น
อ โอเค
เล็กๆเป็นแบบเป็นบ้านเล
มา อ่
็
เอ
า
กๆน่ารักน่ารัก
อไม่ไม่เล็กแล้วนะ
เล็กโอ้โหคุณพี่เดี๋ยวนี้บ้านกรุงเทพไม่มีต่ำกว่านี้หรอก
ไม่ พอได้ข่าวว่าแจ็คกี้อะหานานมากกว่าจะเจอบ้าน
ใช่เพราะว่าเรื่องมากไง
อ่าอ่า
อืม
เออเรื่องมากอะไรก็ไม่อยากจะได้อะไรอยู่คนเดียวพี่เราอยู่กับแมวห้าคนเอ้ยแมวแมวห้า
กลัว แมวห้า
ห้า
ตัว
ตัว
ตัวห้าตัว
ก็จริงแต่ว่าความเป็นจริงแล้วเราอยู่เป็นมนุษย์เพียงผู้เดียว
เออ เออ
เรื่องไหมแล้วแค่ในคอนโดพอมันมีเสียงแก๊กข้างนอกนิดเดียวเรารู้สึกอะไร
อ่า
อะไร
อะไรเกิด
อ่า
อะไรเกิดขึ้นเออเพราะว่าถ้าวันหนึ่งมันมีอะไรมาหลอกหลอนเราขึ้นมาแมวนั้นทำได้แค่เมียวทำอะไรไม่ได้นะช่วยอะไรเราไม่ได้นะ
ขึ้นเออ มันช่วยเราเลย
เออ
ดังนั้นความปลอดภัยเราก็ต้องดูตัวเองนึกออกไหมเออ
เออ ก็ต้องก็ต้องหาทำเลดี
หาทำอะไรดีๆหาที่มันอยู่ในโครงการโครงอะไร
ๆเออ
อะไรอย่างนี้แล้วก็สุดท้ายอ่ะได้หลังนี้อาจจะไม่ได้ถูกใจที่สุดแต่ดูแลเออห้องแมวเกิดขึ้นได้จริง
เออ
อ่าสามารถไปต่อเติมเป็นห้องแมวได้
ใช่ค่ะมีห้องแยกให้เขาเลย
เออ
ซึ่งแมวห้าตัวมันงอกมาถูกปะ
มันงอกค่ะเรื่องราวก็คือว่ามันนางเป็นแมวจรเนาะ
อ่า
เออ
อ่า
ก็เพียงผู้เดียวชื่อยายแมวน้ำเนาะ
แมวน้ำอ่ะ เออ
เออ
เออเพราะว่าเรียกอย่างอื่นมันไม่หันนอกจากแมวแล้วเราก็เลยต้องมานั่งเสริมคำว่าน้ำต่อท้ายให้มันดูมีเรื่องมีราวเป็นชื่อมากขึ้นอะไรเงี้ยเสร็จปุ๊บก็กลายเป็นว่าอ่ะเราก็ดูจากรูปพรรณสันฐานนิสัยส่วนตัวแล้วยายแมวนะยายแมวน้ำเนี่ย
เออ เออ
น่าจะไม่ใช่แมวจร
เออ
เพราะว่ามีความรักคน
อ่า
เออรักคนกลัวเสียงมอเตอร์ไซค์แมวจรอะไรกลัวเสียงมอเตอร์ไซค์
เออ
เออเราก็เลยเอ้ยน่าจะมีคนเลี้ยงแหละก็เลยไลฟ์
อ่า
ผ่านทาง TikTok
เออ
อ่า
เพื่อที่จะดูว่าเออใครเป็นเจ้าของแมวยายยายแมวน้ำคอมเมนต์บอกว่าหัวนมสีชมพู
ของอ่า ครับอ่า
ไปจริง
หัวนมแมวชมพู
หัวนมแมวเป็นโค้ดเหรอ
ใช่คนในคอมเมนต์นะบอกว่าหัวนมสีชมพู
แปลว่า
ไปตรวจยังท้องเปล่า
อ๋อ
อ๋อ ทำความรักท้องมา
เออสรุปคือ
เออ ปรากฏว่า
นางท้อง
เออ
สี่ตัว
สี่ตัวออกมาเลย
สี่ตอนแรกมีห้าถุงผู้โชคดีโตโตแค่สี่
เออ
ไม่งั้นจะต้องเลี้ยงหกตัว
โอ้
ก็เลย
อ่า ก็เลยก็เลยจะต้องเลี้ยงเป็น
ได้แม่แถมลูก
ก็เลยจะต้องเลี้ยงไว้
เหลือแค่ห้า
ไว้
ทั้งหมด
ตัว
เออ
ใช่ค่ะ
แล้วกลัวมันงอกขึ้นมาอีกไหม
ก็ตอนนี้ก็เป็นในส่วนของการปรึกษาแพทย์อย่างเป็นประจำ
เออ
เรื่องการฉีดวัคซีนให้ครบและทำหมันเลยทันท
เออี ห้ามเจริญเติบโตได้อีก
โน ตัวแม่มันทำหมันไปแล้วเมื่อสองอาทิตย์ที่แล้ว
เออ
อ่าก็จะเหลือตัวลูกๆมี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 แบบกี่เพศผู้กี่ตัวฮะ
เหลือตัวลูกให้ เฮ้ยผู้สองหญิงสองพร้อมกับการผสมพันธุ์เลย
เพราะประกันงอกเหลือเกิน
พร้อมเลยแต่ว่าเราก็เออ
เออ
เออจัดการนะ
ต้องปรึกษาแพทย์อยู่
เรื่องเรื่อง
เออ
เนืองๆถูกค่ะ
เออเออถ้าสรุปบ้านหลังนี้ซื้อเท่าไหร่
อุ้ยไม่บอกตัวเลขเลยเหรอไม่ได้แม่
ก็ไม่ถึงสิบไหม
ไม่แต่ไม่ถึงสิบไม่
เอาไม่ถึงสิบ
แปดประมาณแปด
ถึงสิบเบาๆไม่ถึงสิบเออใช่
เก้าจุดเก้า
แปด
โปรอะไรคะได้เก้าจุดเก้า
แล้วพอเราเลี้ยงแมวแล้วมีใครมาดูแมวที่บ้านเราอย่าง
เ
เออ
เออ
เออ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 
ออหาคนมาช่วยเลี้ยงไหม
พี่เก
ใช่
ชวนไหมเออ
ตพี่เกตเขาเลี้ยงแมวนะ
เออ
พี่เกดเลี้ยงแมว
เออ
แล้วก็นี่
เออ
คอมเมนต์ชอบบอกว่าเราอะ
อ๋อนี่เรื่องเรา
อ่า
เลี้ยงแมวเพราะจะเอาใจผู้ชาย
ว้า
ซึ่งจริงๆแล้ว
เราหาเรื่องคุยกับผู้ชาย
แล้วจริงๆแล้ว
ซึ่งจริงๆแล้ว
ก็คุย
เอา
ตอนแรกก็ไม่คิดว่าเฮ้ยการเลี้ยงแมวจะทำให้เราได้คุยกับผู้ชายยังไงวะ
คุย
เออ
เออ
เฮ้ยได้คุยจริง
เออ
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 ถามเขาว่าอะไรถามเขาว่าอะไร
ใครคนแรก
ถามเขาว่า
เออ
พี่พี่แมวพี่ทำหมันยังไงเหรอ
เอออ่าเดี๋ยวคุยกับผู้ชาย
เออ
สิ่งที่ผู้ชายอยากคุยกับเรามากส่ง location โรงพยาบาลมาให้เลย
เออ
เออ
แล้วก็จบการสนทนาเพียงเท่านั้น
จริงๆมีปรึกษาพี่เกมไหมเพราะว่าเขาก็เป็นคนที่หลง
นี่แหละ
เลี้ยง
แมว
เป็นทาส
เออแมว
เหมือนกัน
แมว
เออ
ก็นี่แหละ
ก่อนหน้านี้ไม่ไม่ได้ไม่ไม่ไม่ได้มีใช่แล้วก็แบบตามมีตามเกิดดูตามเอ่อกูเกิดดูอะไรไปอย่างเงี้ย
เออ
อ่า
นึกออกไหมแต่ว่าหลังๆพอเรื่องโรงพยาบาลการทำหมันอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่า เราถามคนที่เขามีประสบการณ์ดีกว่าแล้วรอบตัวเราก็ไม่ค่อยมี
ซีเรียสละ อ่า
เออ
เออก็เลยถามพี่เกดไป
มีโอกาส
เออ
ได้คำตอบไหมจ๊ะ
ก็ได้คำตอบแค่ location
ก็ได้คำตอบเรื่องเรื่องการดมยาดมอะไรมันอ๋อมันมีราย
เป็น
โอเค
ละเอียดนะ
อุ้ยเขาลงเลย
เออมันก็จะไม่ใช่ว่าจะมาฉีดยาสลบอะไรเลยนะมันก็จะมีดมยาสลบไม่ปลอดภัยมากกว่าน้อยกว่าเพศผู้เพศเมียอะไรยัง
เออ
อ่า
ไงเตรียมตัวยังไงอย่างเงี้ย
แต่แต่ได้คุย
เออ
ก็ถาม
เรื่องอื่นนอกจากเรื่องแมวไหม
เออใช่ต้องอยู่เรื่องแมวอ่ะ
ไม่อ่ะ
ไม่ลองคุยเรื่องอื่นนะเออ
ก็คุย
เออ
พี่มาดูแมว
เออ
เออชวนเขามา
บ้านหนูหน่อยค่ะ
ดูเออช่วยมาดูหน่อยอะไรเงี้ย
ดูเออ แมวที่บ้านเนี่ย
ยังยังไม่ได้ชวนเดี๋ยวจะลองชวนดูอ่ารอรอบ้านใหม่ก่อนรอบ้านใหม่
เออ อ่า
เพราะตอนนี้แม้แต่เพื่อนก็เข้าคอนโดตัวเองไม่ได้เนื่องจาก
อ่
เออ
ว่า
า
แมวมันเยอะเหลือเกินค่ะ
เออเออแต่พี่สงสัยว่าสี่ตัวที่ออกที่มาออกมาเนี่ยตั้งชื่อว่ายังไงแม่มันชื่อแมวน้ำ
อ่ะเรื่องราวนะคะ
แม่มันชื่อแมวนะ
แมวนะคะออกมาสี่ตัวตอนแรกเนี่ยก็แต่งตั้งตามชื่อตั้งตามลักษณะ
สี่ตัว
เออ
ก็คือมีสีเปรอะสีส้มสีเทาแล้วก็มีอีเสือ
พี่เสือเออ
อ่า
อืมเสร็จปุ๊บด้วยความที่เราอาจจะให้คนอื่นใช่ไหมแต่เราหาบ้านละเราเรื่องมากเออเลี้ยงเองซะเลย
โอเคจบ
เออ
แต่มันคุ้นและมันคุ้นกับชื่อและ
เปิดอีกเออ
ใช่เราเลยต้องเปลี่ยนชื่อให้ดูดีขึ้นเช่นอีเปอร์เปลี่ยนเป็นเปรีเซีย
เออ บริษัท
เปรีเซีย
มาจากอะไรเอามาจากอะไร
ไม่ได้ใช่
มาจากเปร
เซีย
ไม่ได้
อนี่แหละ
อ๋อจะแบบไม่ไม่ทราบความหมายไม่ทราบแต่ไฮโซแน่
เออไม่ได้
ก็คือมาจากฝรั่งเศสแน่นอน
ๆปาปารีเซียถ้าไม่
มาเลเซีย
ไม่ได้เสีย
ไม่อิตาลีฝรั่งเศสแน่นอน
เสียแน่นอนอ่
เออ
เออโซนนั้นแน่นอน
ะ เออ
เออ ตัวที่สองไอ้เทา
ไอ้เทา
เออเออ
thousand นี่
เทาซึน
thousand yeah
เออน้องเทาซึน
thousand
thousand
พัน
เทาเซินอ่าเทาเซิน
เอ
thousand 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 thousand
อเออเออ thousand ต่อไปเป็นเออไอเสือ
ไอเสือ
เสือเสือ
ไอเสือนี่มันดุเลยเปลี่ยนเป็นคิตตี้
อ่า
คิดสิ
ภาษาญี่ปุ่นอ่ะภาษาญี่ปุ่นอ่ะ
ไอเสือก็เป็นเสือน้อยคิตตี้ของแม่
เอ
อ่าแก
เออ
อ
แกแกเออ
ส่วนไอ้ส้มนี่มันส้มจางๆเลยเรียกน้องส้มหน่อย
เออ อ๋
ส้มหน่อย
ใช่เป็นน้องส้มหน่อย
อ เออ
ไม่มีอะไร mix แล้วก็ไม่ match
ไม่ไม่
เออแต่แม่มันชื่อ
ไม่
แมวน้ำ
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 ไม่มีอะไร match ค่ะ
เออโอเค
โอเคขอบคุณครับแจ็คกี้ขอบคุณ
ขอบคุณค่ะพี่แจ็คกี
ขอบคุณมากค่ะ
ครับ
้
ขอบคุณมากค่ะ
ชอบชอบ
แมวน้ำ
แจ็คกี้แจ็คกี้
การกลับกลับไปใช้ชีวิตในบ้านสวน
ไม่หรอก
สัมภาษณ์แมวแล้วเราอยู่ไหน
เธอไปงานอะไร
เออหน้าไม่เหมือนกันเออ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 เจนซีเออ
โอ้ยเนี่ยแมวแล้วเนี่ย
เออ
เออ
อ่ะอีกเรื่องหนึ่งอ่ะแมวแมว
แมวพี่เกด
ถ้าเออถ้าเจน
ดูให้เป็นแมวนะไม่ใช่เขานะ
อ่าถ้าเจนเอลเอลฟ้า
จอยฉันไม่ไปแล้ว
จริงเหรอ
จอเหรอ
สวัสดีค่ะ
แล้วแกเสร็จแล้วตรงนี้นะคะหนึ่งสองสาม ตรงกลางต่อค่ะ ขอทำแมวหน่อยนะคะ
ขอไปเลี้ยง
ขอกล้องนี้ต่อนะคะ
วิ่งทุกวันเลย
เอาแมวไหมคะ
วิ่งมา